ใครมันจะไปเชื่อโรงเรียนแปลกๆประหลาดเนี่ยมันมีอยู่จริงในโลกคิดว่าดูหนังอยู่นะเนี่ยแต่แม่งเป็นเรื่องจริงว่ะ บางทีเราดูหนังใช่ปะเราก็ชอบมีความคิดว่าถ้าโรงเรียนแบบนี้มันมีอยู่จริงก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีความคิดเหล่านี้แม่งกลายเป็นเรื่องจริงได้เว้ยเพราะล่าสุดครับมีการไปค้นพบว่าในโลกของเราเนี่ยมีโรงเรียนแปลกๆมากถึง19โรงเรียนแล้วก็สอนวิชาประหลาดประหลาดให้กับนักเรียนซะด้วยผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเป็น FT อยากลองไปเรียนดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างจะมีอะไรบ้างไปเริ่มจากโรงเรียนที่1ได้เลยครับครับโรงเรียนแม่มดโรงเรียนนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงในปีพุทธศักราช 2547 โดยคนที่ก่อตั้งเนี่ยมีชื่อว่าคุณเอ็ดฮับบรานะฮะ ซึ่งวันๆโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ได้มานั่งเรียนหนังสือเหมือนบ้านเรานะครับ นั่งท่องคาถา นั่งเสกเวทมนต์ แล้วก็อยู่ในความเชื่อที่ว่าทุกคนจะต้องมีพลังและไล่พลังพิเศษที่จะออกจากตัวเองได้ เหมือนกับในหนังยังไงอย่างนั้นเลยครับ อย่างไรก็ตามครับเกิดมาหลายปีแล้วแต่เชื่อไหมครับว่ามีคนไปลงทะเบียนจริงๆเนี่ยแค่ 200,000 คนเท่านั้น ก็จัดว่าเยอะอยู่มั้ง2ครับโรงเรียนจาบาโตโรงเรียนนี้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศสเปนนะฮะแล้วก็สอนวิชาประหลาดซะด้วยนั่นคือวิชาสอนให้เด็กเป็นสกอยและเด็กแว้นครับคือต้องบอกว่าหลายคนทั่วโลกมองว่าการเป็นสกอยการเป็นเด็กแว้นเป็นสิ่งที่น่ารำคาญแต่โรงเรียนนี้กลับมองว่ามันคือพรสวรรค์ฉะนั้นทั้งวันโรงเรียนนี้ไม่ต้องสอนอะไรมากมายครับสอนให้เด็กแต่งตัวแซ่บๆแต่งตัวให้แปลกแหวกแนวเพราะเขามองว่านี่แหละมันคือศิลปะและเราทุกคนสามารถนำความรู้ตรงนี้เอาไป adapt ใช้ในอนาคตและเราจะกลายเป็นสกอยมืออาชีพซึ่งหลักสูตรก็มีทั้งภาคปฏิบัติและก็ภาคทฤษฎีผมเชื่อว่าหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ใครหลายคนเลยทีเดียว 3 ครับหลักสูตรชานชาลารถไฟการเรียนในห้องเรียนคือเป็นอะไรที่แบบเบมากเราเปลี่ยนไปใช้ชีวิตรุ่นใหม่กันเหมือนที่นี่ครับที่อินเดียมันมีโรงเรียนหนึ่งครับมันเป็นโรงเรียนที่ให้เด็กไปนั่งเรียนที่บริเวณชานชาลารถไฟเรียนไปเรียนมารถไฟผ่านอีกแล้วเหตุผลก็เป็นเพราะว่าต้องการให้เด็กครับฝึกความอดทนและฝึกให้เด็กครับได้รู้จักความอันตรายที่สำคัญเนี่ยเด็กหลายคนเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เบื่อง่ายๆมันจะเป็นยังไงล่ะครับถ้าสร้างความระทึกให้กับเด็กตลอดเวลาเพราะนั่งเรียนอยู่นั้นเด็กจะไม่มีวันรู้เลยว่ารถไฟจะมาตอนไหนถ้ามาปุ๊บก็ต้องรีบลุกหลบเพราะต้องเอาชีวิตรอดจากรถไฟก็เป็นว่าใครก็ตามที่มีความแบบอยากจะไปหาอะไรทำที่มันรู้สึกตื่นเต้นระทึกขวัญก็ลองไปเรียนที่นี่ดูก็ได้นะครับสนุกดี 4 ครับโรงเรียนงูที่ประเทศอินเดียเรียนวิชาทั่วไปมันล้าสมัยไปเรียนแบบนี้ดีกว่าฮะที่อินเดียอีกแล้วมีโรงเรียนหนึ่งครับที่สอนให้เด็กตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปเนี่ยได้เปิดประสบการณ์มานั่งเรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของงูฮะว่างูเนี่ยมีกี่ประเภทอันนี้พิษแรงอันนี้พิษเบาอันนี้ตายเลยก็มีโดยคนที่สอนวิชางูเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เป็นครูทั่วไปแต่เป็นครูมืออาชีพซึ่งนอกจากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูแล้วเด็กยังต้องดูอีกนะครับว่างูตัวไหนทำให้เชื่องงูตัวไหนทำให้รักเจ้าของได้บ้างเอาง่ายๆครับมีวิชาทำให้งูรักเราได้ด้วย ที่สำคัญครับเขายังสอนด้วยว่า ถ้าอยากให้งูนั้นมีความสุขจะต้องทำยังไง นั่นคือการเป่าขลุ่ยให้งูฟังครับ แล้วเขาบอกว่างูนี่แหละคือสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลก ไม่ว่ามันจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็ตาม เอาเป็นว่าใครที่สนใจเรื่องงูงูก็ลองไปเรียนได้เลยครับ วิชางูที่อินเดีย โรงเรียนที่ 5 ครับ มีชื่อว่า Brooklyn Free เป็นโรงเรียนที่ชื่อดังมากในอเมริกานะครับ ปกติแล้วโรงเรียนเนี่ยมักจะจัดตารางสอนไว้ให้เด็ก แต่โรงเรียนนี้คือไม่มีตารางสอน ไม่มีหลักสูตร ไม่มีอะไรให้เด็กเลย เด็กที่เข้ามาโรงเรียนนี้จะต้องแบบคิดเอง วางแผนเอง ต้องค้นพบตัวเองให้ได้ว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร บางคนอาจจะชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็เรียนเฉพาะภาษาอังกฤษไปเลย วิชาอื่นไม่ต้องเรียนก็ได้ เอาแค่นี้พอ โรงเรียนตามใจทุกอย่าง จะไว้ผมทรงอะไรก็ได้ แต่งตัวยังไงก็ได้ จะโดดจะขัดได้หมดครับตามใจนักเรียนเลย ขอแค่ว่าเรียนให้มันจบก็พอ เชื่อไหมครับว่าตอนแรกโรงเรียนนี้โดนดราม่าหนักมาก หาว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ดีตามใจเด็กให้ท้ายเด็ก แต่ตอนนี้ครับกลับกลายเป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยมสูงมากๆในอเมริกาเลยก็ว่าได้ครับ 6ครับโรงเรียนบนเรือที่ประเทศบังกลาเทศ บังกลาเทศต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยฝนตกทีน้ำท่วมทีเด็กก็ไม่ได้ไปโรงเรียนทำให้เด็กในขาดเรียนเป็นจำนวนมาก เขาก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะ แล้วทำยังไงดีให้เด็กแบบได้ไปโรงเรียนทุกวันในวันที่น้ำท่วมฝนตก สุดท้ายก็คือไปสร้างเรือนแพขึ้นมาเรือนหนึ่งครับ แล้วก็จับเด็กเหล่านี้ไปกินไปนอนไปเรียนบนแพมันซะเลย ผลที่ตามมาคือเฮ้ย feedback มันดีว่ะ เชื่อไหมครับว่า จากวันนั้นจนวันนี้โรงเรียนดังกล่าวเนี้ยก็มีห้องสมุดบนเรือนแพ มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเอาไว้ให้บริการนักเรียนครับโคตรจะดีเลย ไม่น่าเชื่อก็ว่าได้นะ 7 ครับ โรงเรียนถ้ำโรงเรียนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโด่งดังมากไปทั่วโลก เพราะมันครับก่อตั้งขึ้นในปี 1984 มีเด็กเรียนประมาณแค่100กว่าคนเท่านั้น ประเด็นคือว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในพื้นที่ปกติครับ แต่ว่ามันไปถูกสร้างที่ในถ้ำแห่งหนึ่งที่เมืองกุ้ยโจวประเทศจีนนั่นแหละครับ เหตุผลก็คือไม่มีตังสร้างโรงเรียนให้กับเด็ก จึงจำเป็นต้องใช้ถ้ำนี่แหละในการทำการเรียนการสอน แต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้ครับการเข้าถึงโรงเรียนต่างๆ มันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นทำให้ปัจจุบันนี้โรงเรียนดังกล่าวก็ถูกปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรียนที่ 8 ครับ โรงเรียนนี้มีชื่อว่าโรงเรียนประถมอาโบ ตั้งอยู่ที่นิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา เรียนในถ้ำเมื่อกี้ว่าแปลกแล้วที่นี่แปลกกว่าครับ เพราะเขาสร้างโรงเรียนเอาไว้ใต้ดิน เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในอดีตครับมันมีสงครามระหว่างรัสเซียกับอเมริกาทำให้เด็กเนี่ยต้องขาดเรียนจำนวนมาก เขาก็เลยคิดค้นว่าทำยังไงสักอย่างดีให้เด็กมาได้เรียนหนังสือ นั่นคือทำมันใต้ดินมันซะเลยครับ เหตุผลที่ต้องเรียนใต้ดินก็เป็นเพราะว่าในอดีตครับมีสงครามระหว่างสองประเทศเนี่ยแล้วมันมีการทิ้งระเบิดใส่กันทำให้เด็กเนี่ยไหนจะกลัวอันตรายไหนจะขาดเรียนอีกทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขเลยเขาก็เลยคิดว่านี่แหละเรียนมันใต้ดินซะเลย ปลอดภัยด้วยสนุกด้วยไม่ต้องขาดด้วยนี่แหละครับพรสวรรค์ที่ใช้ทั้งพรแสวง 9 ครับ โรงเรียนประถมกูลู เป็นโรงเรียนที่ มีสนามฟุตบอล มีนั่นมีนี่เหมือนโรงเรียนทั่วไปครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่ามันไม่ได้ตั้งที่พื้นราบ มันไปตั้งอยู่บนยอดดอยยอดเขา ซึ่งการไปโรงเรียนแห่งนี้จะต้องไต่หน้าผา ไต่ดอยไต่ก้อนหินจำนวนมาก เพื่อที่จะไปถึงโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามีหลายคนนะครับเฉียดฉิวกับการที่ตกกับหน้าผาอันนี้บ่อยมาก เพราะมันนั้นโคตรอันตรายเลยก็ว่าได้ครับ อย่างไรก็ตามครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเพราะอะไรถึงไปสร้างเอาไว้ตรงนั้น คุณผู้ชมนะครับคิดว่าเขาไปสร้างเอาไว้ทำไมตรงนั้น 10 ครับโรงเรียน Harvey Milk เป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่า LGBTQ+ เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าคนก่อตั้งเนี่ยเป็นเพศที่ 3 แล้วเขาสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาเพื่อ open เรื่องของเพศหรือว่า gender สมัยก่อนครับเรื่องของเพศเนี่ยมันปิดกั้นสูงมาก ใครเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นดี้เป็นเลสเป็นเบี้ยนแล้วแต่เนี่ยจะถูกบูลลี่เสมอ เขาก็เลยคิดว่างั้นก็สร้างชุมชนขึ้นมาเป็นของตัวเองเลยแล้วกัน เขาก็สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาเลยครับและรับเฉพาะเด็กที่เป็นเพศทางเลือกเท่านั้น และในโรงเรียนครับก็มีทุกอย่างเหมือนโรงเรียนทั่วไปเลยอยากได้อะไรมี support ให้หมด แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่ามีคนไปสมัครเนี่ยจำนวนมากเลย 11 ครับโรงเรียนฟิราเดลแห่งฟิวเจอร์เป็นโรงเรียนครับที่ห้ามพกกระเป๋าห้ามพกสมุดปากกาไปที่โรงเรียนแห่งนี้ เพราะเขามีนโยบายคือโรงเรียนต้องทันสมัยต้องอยู่กับอนาคต ดังนั้นจะให้เด็กไปหิ้วปากกาอุ้ยล้าสมัยไม่เอาใครจะมาเรียนที่นี่จะต้องพก iPad พกแท็บเล็ตโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเท่านั้นใครไม่มีไม่รับที่สำคัญแอปในอุปกรณ์เหล่านี้จะต้องแบบรองรับ Microsoft One Microsoft Office โอ้ยสารพัดมากมาย ถ้าไม่มีเรียนไม่ได้สาย tech ถูกใจสิ่งนี้ครับ 12 ครับโรงเรียนเอลส์ใครมันจะไปคาดคิดเลยครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีโรงเรียนที่เอาไว้แบบสอนให้เด็กเชื่อและงมงายในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าสิ่งลี้ลับเว้ยวันๆครับไม่ต้องสอนอะไรมากให้เด็กมานั่งฟังนิทานย้อผูฮะซึ่งทุกเรื่องเนี่ยก็จะออกแนวเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งเหนือธรรมชาติแต่จบไปเนี่ยนะครับไม่ได้ให้เด็กไปเชื่อแต่อย่างเดียวจบไปแล้วเด็กทุกคนจะต้องสามารถเขียนนิยายเขียนนิทานเขียนอะไรเป็นเล่มเป็นชิ้นเป็นอันที่จะประกอบอาชีพได้ก็คือดีเหมือนกันมั้งแต่การที่เรางมงายกับสิ่งหลายๆอย่างมากเกินไปมันจะเป็นสิ่งที่ดีไหมอ่ะอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแล้วกันนะครับ 13 ครับโรงเรียน Free Running เป็นโรงเรียนที่ชิลๆสบายๆอะไรก็ได้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศฝรั่งเศสครับโรงเรียนนี้เนี่ยไม่มีการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มีให้เลือกไม่กี่อย่างเองนะครับตั้งแต่วิชากระโดดวิชาวิ่งพลิกตัวกายกรรมกีฬาหรือว่าวิชาที่มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วทั้งวันนะครับท่านเลือกวิชาวิ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งเรียนครับวิ่งอย่างเดียววิ่งเล่นกับเพื่อนก็ได้วิ่งไล่จับตั้งแต่เช้ายันเย็นวิ่งไล่จับไปโลดสบายสบายอะไรก็ได้เนี่ยเด็กหลายคนก็เลยชื่นชอบครับมันเจ๋งดี 14 ครับโรงเรียนฤาษีเอลซี่เกิดขึ้นจริงนะครับและก่อตั้งขึ้นในปี 1986 ที่ประเทศสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ เป็นโรงเรียนครับที่ไม่สอนวิชาปัจจุบันเลย ไม่สอนวิทยาศาสตร์ ไม่สอนคณิตศาสตร์ ไม่สอนวิชาภาษาอังกฤษ สอนแต่วิชาความเชื่อคัมภีร์ต่างๆลัทธิต่างๆ เอามาหมด มีจุดหมายปลายทางก็คือ เด็กทุกคนสามารถที่จะมีพลังจิตได้ เด็กทุกคนสามารถที่จะมีญาณทิพย์มองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวที่คนอื่นเขาไม่เห็นได้ มี sixth sense มีอะไรก็ตามที่คนทั่วไปเขาไม่มีอะไม่ว่ามันจะดูเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อนะครับ แต่ว่าโรงเรียนนี้กลับเติบโตขึ้นทุกๆ ปี ปีหนึ่งประมาณปีละ 2%เลยก็ว่าได้ สงสัยเรียนทั่วไปมันยากมั้ง เรียนเรื่องผีๆดีกว่า ง่ายดี 15 ครับ โรงเรียนสอนหาคู่ โรงเรียนนี้เกิดขึ้นในปี 2010 มีผู้หญิงหลายคนและผู้ชายหลายคนครับที่รู้สึกว่า เฮ้ย อนาคตฉันต้องโสดแน่ๆเลยเพราะฉันหน้าตาไม่ดี หรือว่าฉันคารมไม่ดีหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาไปรวมตัวกันครับสร้างโรงเรียนขึ้นมาแห่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น มีหลักสูตรเอาไว้อย่างเดียวก็คือ สอนให้ทุกคนครับหาคู่ นอกจากหาคู่แล้วต้องสอนอีกนะครับว่าถ้ามีแฟนแล้วต้องไปยังไงต่อ step 1 2 3 4 ต้องรักษากันยังไง วิธีพูด วิธีเอาอกเอาใจสามีหรือว่าภรรยาเพื่อที่จะรักษาเขาเอาไว้ไม่ให้เขาทิ้งเราไปมีคนอื่น ดูยังไงว่าแฟนมีคนอื่นไหมดูยังไงว่าแฟนนอกใจหรือเปล่าเขาปิดบังอะไรไหมมันมีหมดเลยครับกับวิชาที่นี่ฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันเนาะที่สำคัญราคาไม่แพงซะด้วยเอาเป็นว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยประสบการณ์ความรักของฉันมันค่อนข้างน้อยนิดเนี่ยก็ลองไปที่นี่ได้เลยครับไปศึกษาเรียนดู คุณอาจจะมีเนื้อคู่ที่นั่นก็ได้นะ16ครับมหาวิทยาลัยนาโรปาก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2517 เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการสอนเรื่องของพระพุทธศาสนา และก็ศาสนาอื่นๆที่เป็นทางเลือก ใครก็ตามที่ชอบวิชาโยคะ ชอบในเรื่องหลักธรรมคำสอนของศาสนาใดศาสนาหนึ่งก็ได้เนี่ยก็ไปที่นี่ครับเพราะเป็นศูนย์รวมของคนที่ชื่นชอบในเรื่องของศาสนาทั้งโรงเรียนนี้เนี่ยศาสนาล้วนๆมีทุกนิกายมีทุกลัทธิมีทุกศาสนาเลยก็ว่าได้ครับที่สำคัญมีเรื่องของนักปรัชญากวีต่างๆบทความอะไรต่างๆนานาที่คนทั่วไปอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นเนี่ยที่นี่มีให้หมดครับรวบรวมให้หมดแล้ว 17 ครับโรงเรียนซานตาคลอสใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นซานตาคลอสหรือว่าฉันอยากจะเป็นซานตาคลอสที่นี่ตอบโจทย์เลยครับอยู่ที่รัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาฮะสำหรับคนที่คลั่งไคล้ในเรื่องของการเป็นซานตาคลอสเนี่ยที่นี่มีให้หมดเลยครับหลักสูตรสำหรับคุณโดยเฉพาะสอนตั้งแต่เรื่องเลยว่าอยากจะเป็นซานตาคลอสต้องเริ่มต้นยังไงต้องพูดแบบไหนน้ำเสียงยังไงมารยาทการแต่งตัวบุคลิกทุกอย่างมีให้หมดครับคุณแค่เดินตามเขาก็พอและสักวันหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นซานตาคลอสแบบสมใจที่คุณอยากเป็นเลยก็ว่าได้ครับ 18 ครับโรงเรียนมีชื่อว่า River Plate ที่ประเทศอาร์เจนตินาผมว่าโรงเรียนนี้หลายคนคงอิจฉาน่าดูอ่ะเพราะเป็นโรงเรียนที่สอนวิชาเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลโดยเด็กทุกคนครับจะต้องไปที่สนามฟุตบอลหลักของประเทศอาร์เจนตินาซึ่งก็จะมีนักเล่นมืออาชีพหรือว่ นักฟุตบอลชื่อดังหลายคนครับที่มาฝึกซ้อมแล้วมาแข่งที่นี่ โดยเด็กที่เรียนที่นี่ครับจะต้องมานั่งดูนักฟุตบอลเหล่านี้เตะกันให้ดูครับหมายถึงเตะฟุตบอลนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งท้าชิงแข่งระดับโลกระดับอะไรก็แล้วแต่เด็กพวกนี้จะต้องนั่งดูไปเรื่อยๆมีกี่คู่มีกี่แมตช์ต้องดูทุกอย่างนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการให้เด็กครับได้สืบทอดการเล่นฟุตบอลของประเทศนี้สืบต่อไป ไม่อยากให้มันหาย และจะได้ซึมซับนะครับว่าhow to play เล่นยังไงให้เป็น the best อะไรอย่างเงี้ยครับ19 ครับโรงเรียนป่า เป็นโรงเรียนที่แปลกและแหวกแนวมากเลยนะครับ และก็ได้รับความนิยมสูงสุดด้วย ซึ่งมันตั้งอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเป็นโรงเรียนที่รับเฉพาะเด็กอนุบาลเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ 3 ขวบจนถึง 6 ขวบ จุดเด่นก็คือมันไม่มีอาคารเรียนที่เป็นรูปร่างลักษณะที่เป็นรูปธรรมครับ มันเป็นโรงเรียนที่นั่งเรียนกันในป่า ใช้คำว่าป่าป่าเลยก็ว่าได้ครับ โรงเรียนอื่นใช้เป็นของเล่นเป็นพลาสติก โรงเรียนนี้ไม่ครับ ใช้เป็นเถาวัลย์เป็นใบไม้ เป็นกิ่งไม้หรืออะไรก็ตามที่มันอยู่รอบตัวครับ ก้อนหงก้อนหินลำธงลำธารมีหมดครับเล่นแบบนั้นไปเลย เหตุผลก็เป็นเพราะว่าอยากให้เด็กครับได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะปัจจุบันนี้เด็กหลายคนครับหน้านี่จุ่มกับมือถือ เขาก็เลยสร้างที่นี่ขึ้นมาครับเพื่อให้เด็กนั้นได้แยกตัวเองออกมา และได้ใช้ชีวิตกับธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น มันจะได้กลายเป็นคนที่ใจเย็น เบิกบานราวกับดอกกุหลาบในป่ายังไงอย่างนั้นก็จะว่าเป็นโรงเรียนที่แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยเคยได้เห็น หรือว่าเคยได้ไปโรงเรียนที่แปลกประหลาดกว่านี้บ้างไหมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากคุณชอบคลิปนี้หมอก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยซึ่งใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย